สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเม สวัสดีที่สาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook Spokedark แล้วก็ Blog นะคะ วันนี้ดูเป็นแบบเซ็กซี่มาหวานหวานเซ็กซี่แต่ว่า <laughs> ชีวิตเหมือนขาดอะไรไปไหม ขาดอะไร ขาดอะไร ใครทายถูก ไม่มีรางวัลให้ <laughs> นะคะ วันนี้ชีวิตขาดคิ้ว เห็นเป็นแบบ ทุกอย่างแต่ครบเต็ม steam คิ้วไม่มีนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่แม่เมย์จะมาสอนเขียนคิ้วค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวขอเก็บหน่อย ขอโชว์หน้าก่อน โชว์หน้าอันงามงดเหลือเกินนะคะ วันนี้เป็นวิธีการเขียนคิ้วของเมเมค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะไม่ได้แพงหรูหรือยากเย็นอะไร ก็จะมีที่ palette เขียนคิ้วของ Kate นะคะเมเมใช้เบอร์ใช้ number อี เอ็กซ์ ศูนย์ อี เอ็กซ์ สี่ ซึ่งมันจะมีสองโทนแค่นั้นเอง มีเบอร์อะไรกับเบอร์อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือเบอร์สี่ ก็จะอ่อนหน่อยนะคะ แล้วก็แปรงเขียนคิ้ว ซึ่งจริงๆใน palette Kate เนี่ยเขามีแปรงมาให้แต่ว่าแม่เมย์ใช้ไม่ถนัดมันสั้น ก็ไปซื้อของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยาวๆแม่เมย์จะชอบขนแข็งๆ บางคนก็ชอบขนขนนิ่มๆ ก็แล้วแต่เนาะ มาสคาร่าปัดขนคิ้วค่ะ ซึ่งมีหลายยี่ห้อมาก มีของ อ่า Kate มีของเยอะ ฟาซิโอ อันนี้ของ Bobbi Brown ค่ะ เมย์ใช้สีออเบิร์นนะคะ ก็คือสีอ่อนสุด แปรงปัดขนคิ้ว ไฮไลท์คิ้วของอันนี้ของ Anastasia ค่ะ แล้วก็ ดินสอเขียนคิ้วแบบครีม อันนี้ของ cezanne นะคะ แท่งละประมาณร้อยกว่าบาท แอบเห็นของ Tom Ford ออกมา เป็นเนื้อครีมเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ราคา ไม่กล้ามอง เพราะว่า ไม่อาจเอื้อม นะคะ ก็มาเริ่มกันเลย จริงๆแล้วคิ้วเนี่ย มันวัดสเกลง่ายมาก นี่ค่ะ ใช้วิธีการใช้ไม้อันอะไรก็ได้ที่ยาวๆขนาดนี้นะคะ หัวคิ้วก็จะอยู่ตรงปีกจมูกอย่างนี้ นี่ หางคิ้วอยู่ตรงไหน ส่วนที่สูงที่สุดของคิ้ว คือผ่านลูกตาดำค่ะ ตรงนี้นะคะ หางคิ้วควรอยู่ตรงไหน วัดไปค่ะ หางตาอยู่ตรงไหน หางคิ้วก็ควรอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการจับสเกลคร่าวๆ ซึ่งแม่เมย์ก็จะอ่ะทำให้ดูแล้วกันว่าหางคิ้วแม่เมย์ควรอยู่ตรงไหน หางคิ้วแม่เมย์ควรอยู่ตรงนี้นะคะ ได้หางแล้วก็ควรที่จะใช้ดินสอแบบครีมเนี่ย จุดไว้นิดนึง จุดไว้ให้เห็นทั้งสองข้างนะคะ เวลาเราไปทำคิ้วที่ร้านไปแว็กคิ้วเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกัน วิธีการวัดแบบนี้นี่แหละ เพียงแค่เขาโปรกว่า <laughs> แค่นั้นเอง เมเมเป็นคนไม่มีหางคิ้วก็จะเริ่มเขียนจากหางก่อน คือเขียนหางไว้เป็นโครง ซึ่งจะใช้ดินสอแบบครีม มันก็จะทำให้เวลาเราลงพาเลตคิ้วอันเนี้ยที่มันคล้ายๆอายแชโดว์แบบฝุ่นเนี่ย ติดทนมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มเลย จริงๆคิ้วมันเป็นเรื่องของ ของลักษณะความชอบส่วนตัวค่ะ เพราะว่าคิ้วเนี่ยมีหลายรูปแบบมาก ซึ่งมันก็จะเหมาะกับใบหน้าของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เมเมก็จะค่อนข้างชอบคิ้ว เขียนคิ้วแบบนี้ เห็นความเอียงกระเทเรมาแต่ไกลหรือเปล่า เมเมรู้สึกอย่างนั้น จริงๆแล้ว อ่า คิ้วเนี่ย ถ้าถามว่าใครกลัวเขียนคิ้วไม่เท่ากัน หรือว่ากลัวที่จะแบบเขียนแล้วมันออกมาแล้วแบบมันเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าอย่าไปกลัวค่ะ เพราะว่าจริงๆเราไม่มีใครเขียนคิ้วเท่ากันนะ เมเมไม่เคยเจอ เว้นแบบเขาโปรมากจริงๆเนาะ จริงๆ <laughs> คือแบบคิ้วเนี่ยมันก็จะได้แค่ใกล้เคียงค่ะ ไม่มีทางเท่ากันได้หรอก เพราะว่าอย่างเมเมเนี่ยกระดูกตรงเนี้ยคือมันไม่เท่ากัน ก็จะพยายามปรับให้มันเท่ากันที่สุดนี่ค่ะ ก็ได้หางแล้ว ซึ่งหางมันก็จะ ถ้ารู้สึกว่ามันยาวไปก็ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ลบได้ สั้นไปก็ค่อยๆเติม อะไรที่ใหญ่ไปตรงไหนใหญ่ไปตรงไหนเล็กไปก็ค่อยๆจัดการเขานะ เมเมจะเขียนแค่หางไว้สำหรับเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมมันหนักเกินสำหรับหน้าเมหน้าเมมันมากจริงๆ ก็ต่อไปก็จะเป็นใช้พาเลตนี้ค่ะกับแป้ง ใช้สีน้ำตาลเข้มสุดสำหรับหางคิ้วค่ะ เคาะเขานิดนึง จริงๆคิ้วเนี่ยเขียนยาก เมเมเขียนแบบ คือเพิ่งมาหัด ได้สักไม่กี่เดือนนี้เอง เพิ่งเขียนคิ้วเป็นอะนะคะ เขียนยากมาก กว่าจะเขียนให้ได้แบบอย่างที่อยากได้อะยากจริงๆ เราคือต้องเขียน คือต้องหัดเขียนทุกวันค่ะ จริงๆแล้วอะ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีทางที่จะเขียนเป็นอะ ถ้าเราแบบไม่หัด เมื่อก่อนนี้แบบ ขนคิ้วขึ้นทีนี้ต้อง ต้องขึ้นเครื่องไปไปกรุงเทพที่จะไปแว็กคิ้วที่อนาตาเซีย เป็นที่ร่วงรู้กันใน Facebook ในบรรดาแฟนคลับรุ่นรุ่นใหญ่เลยว่าแบบ <laughs> ไม่เป็นนางมาแว็กคิ้วเว้ย เออ ตลกมากอ่ะ เห็นไหมคะ ก็ได้หางแล้ว เท่ากันไหม ก็พยายามให้มันเท่ากันค่ะ จริงๆเมเมเขียนไม่ค่อยเท่ากันหรอก เป็นคนตา ตาส่อนด้วยอะ ต่อไปเป็นสีกลางนะคะ สีกลางเมเมจะใช้สีกลางอย่างนี้ค่ะ ใช้ระหว่างสองสีนี้เลย ผสมหน่อยนึงนะคะ แล้วก็วัดหัวคิ้ว หลังจากวัดหัวคิ้วได้แล้ว เกลี่ยเลย คือบางทีเนี่ยหน้าไม่มีอะไรแค่มีคิ้วมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนหน้ามันครบอะค่ะ เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นกรอบหน้าที่ทำให้หน้ามันดูสมบูรณ์แบบขึ้น ข้างนี้กลับแบบไม่ค่อยเห็นแฮะค่อยๆเก็บแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเข้าไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆสำหรับคิ้วเนี่ย ถ้าคิ้วเป๊ะคือทุกอย่างมันจบเลยนะ ทุกอย่างมันโอเค สวย perfect เลย แต่มันมักจะไม่เป๊ะสิ ถามว่าโอเคไหมสำหรับเมเมโอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บอีกนิดนึงค่ะ ข้างนี้รู้สึกเหมือนจะใหญ่ไปปะรู้สึกเหมือนจะหนาไปด้วยปะ ถ้าสมมติว่ามันรู้สึกว่ามันเข้มไปค่อยๆ แต่เดี๋ยวเราจะต้องใช้อ่ามาสคาร่าคิ้วนะคะ จัดการเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ความเข้มอ่อนเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสมันมาก โอเค จากนั้นก็จะใช้แปรงปัดขนคิ้วค่ะ ปัด จัดระเบียบ จัดระเบียบขนสักหน่อย อืม เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็น มาสคาร่าคิ้วค่ะ เวลาปัดมาสคาร่าคิ้วให้ปัดไปในทางเดียวกันนะคะ ทำไมถึงต้องปัดมาสคาร่าคิ้ว จริงๆแล้วอ่ะ การปัดมาสคาร่าคิ้วก็คือการทำขนคิ้วเนี่ย ให้เป็นสีเดียวหรือสีใกล้เคียงกับสีผม มันจะได้ดูไม่หลอกตาค่ะ แล้วก็อย่าเขียนคิ้วสีเข้มกว่าสีผม อย่าเขียนคิ้วสีดำ มันจะทำให้เราดูหน้าดุค่ะ แค่นี้เอง เขียนคิ้วง่ายไหม ถ้าตรงไหนมันเลอะ ตรงไหนมันแบบไม่โอเค ค่อยๆเก็บรายละเอียดอย่างที่เมย์บอกนะคะ ส่วนดินสอไฮไลท์ทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้โหนกคิ้วเราดูสูงขึ้น สำหรับคนที่พื้นที่ตรงนี้น้อยเหมือนเมย์นะคะ อันนี้ของอนาตาเซีย หาซื้อได้ที่อนาตาเซียนะ เมเมก็ซื้อมานะ คือแบบ <laughs> เขาไม่ได้ให้มาฟรีนะจ๊ะ ก็ซื้อมานะคะ แต่ที่อนาตาเซียเขาจะทำให้เราเนี้ยบกว่านี้ นี่ทำได้ไก่กามากใครเขาแต่งหน้าใช้สองมือ เมเม นะคะ ก็นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วขนคิ้ว แค่มีคิ้วมันก็โอเคแล้วอะ จริงๆนะ พอมีคิ้วแล้วแบบรู้สึกดูดีขึ้นมา คิดเองว่าดูดีขึ้นเนาะ จริงๆแล้วก็คิ้วเนี่ยเป็นโครงของใบหน้า เป็นกรอบของใบหน้า ถ้าเราไม่ได้แต่งอะไรเลย แต่ว่าเรามีคิ้วเนี่ยก็จะทำให้หน้าดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น ไม่ดูทำไม่ดูโทรมไม่ดูแบบ ล้านเลี่ยนเตียนโล่งเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคิ้วเป็นสิ่งสำคัญ สาวๆ อย่าลืมเขียนคิ้วให้สวย หัดเขียนคิ้วแล้วก็หารูปแบบคิ้วของตัวเองให้เจอ จะได้มีโครงหน้าที่สวยในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้เมย์ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย